มื้อนี้ก็มาตัดหวายเนาะค่ะ สั่งเป็นเงิน 1,300 เนาะมื้อนี้เนาะ 12 13 มัดเนาะค่ะ ประมาณนี้ก็ประมาณ 18 หรือ 17 เนาะค่ะ มีหน่อน้อยหน่อใหญ่ผสมกัน ถ้าน้อยรองลงมาก็สิเป็น 20 ลำเนาะค่ะ ต่อมัด มื้อนี้ออกมาตัดแล้วค่ะ สั่งไป 1,000 กว่า อันนี้หวายใหม่เนาะค่ะ หวายใหม่ได้ประมาณ 2 ปี จะเข้าหา 2 ปีแล้วค่ะ มื้อนี้ตัดหวายใหม่ เขากำลังขึ้นยอดแล้วค่ะ กำลังขึ้นยอดแล้วประมาณนี้ ถ้าเราบ่ตัดมันก็จะเป็นมือเป็นหมากเนาะค่ะ เราต้องตัด เพราะว่ายอดมันก็สิน้อยลง สั่ง 10 มัดเนาะค่ะ มัดละ 100 ปอกให้พร้อม เลยได้ 1,200 ก็อีกมัดหนึ่งเป็น 1,300 อันนี้สดๆ จากสวนค่ะ ไม่ได้รับต่อจากมือพ่อค้าเลยนะคะ สดๆ จากสวนค่ะ จากลูกอีสานบ้านนาเนาะค่ะเนาะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ ผู้ที่เข้ามาชม ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาชม นี่แหละค่ะ ถ้าเขาปล่อยไว้เขาก็จะออกมือแบบนี้เนาะ ออกมือแบบนี้แหละ นี่แหละค่ะ อันนี้คือออกมือหรือสิเป็นหมากเนาะค่ะ เขากำลังจะเป็นหมาก เขาก็ต้องตัด อันนี้ต้องตัด เป็นหมากเป็นมือเลย นี่แหละค่ะ มัดหนึ่งประมาณ 100 บาทเนาะค่ะ 100 บาท นี่ก็กำลังจะได้เนาะค่ะ มื้อนี้มาตัดกันสามคนเนาะค่ะ หนามเยอะ ระวังหนาม นี่แหละค่ะที่ตัดได้ หวายใหม่เนาะ กำลังงาม ช่วงเดือนพฤษภาก็คือสิพอดีงามล่ะค่ะ ถืกฝน พื้นที่ 2 ไร่ค่ะ ติดสวนยาง ติดถนน ติดถนนดงบังดงบากนะคะ เจริญศิลป์ค่ะ นะคะ พื้นที่ 2 ไร่ กำลังเลยค่ะ กำลังได้รับผล อันนี้ก็สิตัดประมาณ 1,300 เนาะค่ะ เงิน 1,300 ติดถนนใหญ่ค่ะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ตัดหวายต่อก่อน จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะที่เข้ามาชม ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่ติดตามจากลูกอีสานบ้านนาเด้อค่ะเด้อ ก็ขอสวัสดีแค่นี้เด้อค่ะ ค่ะ ขอสวัสดีแค่นี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ